แต่จะไม่นี่มันเพิ่งค้นมาแป๊บเดียวเองนะเว้ย
เกมนี้มันยิงง่ายวะมันมันยิงง่ายในโหมด
ก็กูโดน reset สมองตอนตีหนึ่ง
เป๊ปเงียบเดียว
มันยิงง่ายแค่โหมดฝึกซ้อมเหรอวะเกมเนี้ย
มันคิดเพราะว่ามึงได้หนึ่งหนึ่งอ่ะ
จริงเอออันนี้จริงอันนี้จริง หนึ่งหนึ่งก็ชนะหมดแหละแต่พอมึงเล่นในทีมเอาไม่เอาไหนอะ
แบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะไปแบบนี้ป่ะแบบ
ไม่ได้มึงหนึ่งกูไหมล่ะประเด็นแหละ
แบบนี้ป่ะ
ไม่เอ
No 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 no
อ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยมึงมึงมีมึงมีเอ๊ะโฟกัสมึงดูแท็กทีมกูด้วยดูแท็กทีมกูไว้
คุยโต
วาง
โตโหดเลยโตโหดเลย มึงดูเพื่อนกูโตโหด
Man man why why you bet man man why you bet why you
เลยโตโหดโตโหด
ทำไมมันดูบอดอย่างวะเฮีย
bet why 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 you bet man why you bet why you bet
เยอะเยอะเยอะไอหมีอย่าเลือนไอ้เหี้ย กดเปิดไมค์ก่อนละ
K K
ฮ่า
ซับดอกซับดอก
สนุกกูละ
กูเหลืออะไรเฮีย
ไอ้
ว้า หน้าตัวหนึ่ง
ยีนระวัง
หน้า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 
ชื่ออะไรวะ
หายแล้ว
ยินหน้าหน้ายิน
ยีนเออ
สวย
ออฟปะน่ะ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ หนี
อืม
โอ้
อันนี้ออฟ
อันนี้เอา
อ๋อออฟออฟยิง
อันนี้ออฟอันนี้ออฟอันนี้ออฟอันนี้
อ๋อออฟออฟยิง
ไอหมี
มึงจะไม่ใช่ปืนกลจริงๆเหรอแล้วมึงมี
ไอหมี ไอหมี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  ไอหมี
ว้า
ไอหมี
โนมันชื่อโนเมสซี่
คนรวยเฮีย
โนตาย
เดี๋ยว
อ๋อ
กลาง
โอ้ยเหี้ยทีมเวิร์ก
ออฟตายแล้วนะ กูจะบอกว่า
แพ้ทีมเวิร์ก
เก็บออฟเก็บออฟ โอเคไม่เอาก็ได้ออฟอะ
เฮ้ย behind you bro yeah good boy good boy
กูย่อยิงก็ไม่โดนกูไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมยิงไม่โดนแต่มันไม่โดน
เปิดเปิด
ไม่พีคจริงเหรอ
แม่งติดไก่เฮียเปิดประตูไม่ได้
อ่า ระวังออฟนะออฟออฟออฟหลุดไปไกลอยู่
ไอหมีมึงอย่าบ้าดิมึงเลิกบ้าได้ไหม
เออ
มึงเลิกมึงเลิกเล่นปืนเคี้ยเนี่ย
มันมัน มันมันก็จะเดินเข้าอยู่หน้าอพาร์ตอะ
มึงเลิกเล่นปืนเคี้ยเนี่ย
อ่ะโหดโหดโหด
เฮียอะไร เฮียอะไรวะเนี่ยขำมิ่ง
โคตรโคตรเอ๋อ
ขำมิ่งโคตรเอ๋อ
น่าออฟไปหมดเลยอ่ะสองตัวท้ายน่าจะออฟนั่นระวัง
มันโหดจังวะ ฮะเนี่ย
เออ
นี่ โหด
เข้าใจไหมยีนถ้ามึงเล่นไม่ได้แบบไอ้หมีมึงไม่ต้องโยนถ้ามึงเล่นไม่ได้แบบไอ้หมีไม่ต้องโยน
ทำไมมึงมันแรงมันทำไมมันแรงมึง
ไม่ใช่ไงประเด็นคือ
ไม่ ไม่ไม่ทำไมมันแรงยิงง่ายจังวะ
เฮ้ยออฟออฟกู
ใช่
เข้าใจไหมไอ้ไอ้ไอ้ยีนอย่าเออ
เอออย่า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 แปลวอย่าแปลว
เงียบปากเงียบปากใต้ตีน
โอ้ยโอ้ย ได้แล้วมึง
ไอ้เหี้ยมันไม่โผล่มาวะ
ไอ้ควายเอ้ยเดินออฟยิงตายโง่
แล้วมึงโดนเหี้ยอะไรตาย
กูเดินออฟยิงตาย
ไอ้เหี้ยเต่าเอ้ย
มึงมึงมึงเห็นแฮกกูไหมมึงเห็นแฮกทีมมึงไหม คนพิการนะเว้ยมึงด่าคนพิการเหรอวะ
ไอ้หมีมึงจะทำเหี้ยอะไรหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ผิดทางผิดทาง
มึงจะทำเหี้ย มึงจะทำเหี้ยอะไร มึงจะทำเหี้ยอะไรของมึง
ดูกูโยนดูกูโยนบุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
มีฮอปติดด้วยเยส
ลองนิดนึงนะน่าจะมีออฟ
อับแล้วกลัวไหม
ก็บอกไว้ให้รู้จะได้ระวังมากขึ้นหน่อยนึง
อะไรนะระวัง
หมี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 
ปืนมันโง่จังวะเหี้ย
นี่กูขอกูขอตังค์ซื้อออฟกูขอออฟได้ปะ
นี่เลย
อย่างน้อยมันก็ไม่ปาไปข้างนอก
ขอขอตังค์
ถือสไปซ์อะนะ
อ๋อโนเป๊ปคิวกูเฮียกูจะแกล้งมันสักหน่อย
เออ เนี่ยมึงแก้ตัวเฮียนั่น
โอกาส มึงเห็นใช่ไหม
มึงมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เฮียเอ๋ยไอหมีเดินไปแล้ว
วัก
เอาไอ้เฮียยี่หายแตก
ทำไมกูเอ้ยทำไมกูโดน damage ใครวะเดี๋ยวนะ damage จาก disable มาสรุสี่สิบสามในหนึ่ง
โดนกูปะ
อ๋อระเบิดกูเอง ถ้ากูตายนะไอจิ
นี่ไง
มันโดดหย่องหย่องหย่องว่าคุณ
เฮ้ยไอเฮียหมีไอเฮียหมีไม่ใช่ไอเฮียหมี
เฮ้ย
หนึ่ง ศูนย์กูเข้าละ
ไม่ไซเอเคลียร์มึงเข้าบี
บนหัวไอ้เฮีย เอ้าโดดลงมาแล้ว
นะนอนสะกบเข้าหัวไอเฮียเก่งกว่านี้ไม่มีแล้ว
โปรไอ้เฮีย
โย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 
โยโยโย เอฟวัน
โยโย
เอฟวัน
โย
โอ เอฟ วัน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใครยิงหมีมึงเอาไปเลยสิบบาท
ควิก ควิก
อืม
ยิงกูเหรอ
หยอกหยอก
มาเลย
ยิงกูเหรอ
หยอก
เดี๋ยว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 
มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอไปไล่เฮีย
เดี๋ยวกู
หยอกหยอกหยอกฮะ
มึงยิงกูเหรอไม่ยิงไอ้เฮีย
ไม่มีใครยิงกูเลย
ไอหมีมึงทำเหี้ยอะไรของมึง
มันไม่เหมือนวาโลเพื่อน
เออทำนึงเดี๋ยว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 มันก็กลับมาแล้วมันก็กลับมากลับมาได้ อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วก็สปอนตรงนั้น
อ๋อกลับมาได้เหรอ
กลับมาปุ๊บกลับมาปุ๊บทำไงกู reset reset โหวตนี่ไง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
เอฟหนึ่ง
เอ้
เอฟวัน
ยควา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 ย
<laughs>
reset โหวตกู reset โหวต เฮ้ยเพื่อนเราอยากให้มันรำคาญปะเราซื้อในเกมเรามายิงตาหน้ามาตัวเนี้ย ไอ้ฟัก
เอ้ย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 ใครเฮ้ยใครมันโกงวางโอ้
มึง
ขอให้มึงโดนยิงตาย ไอ้เหี้ยดีๆไอ้สัตว์
ทำไม
กูขอโทษกูขอโทษ
เดี๋ยวมึงจะโดน
กูขอโทษกูกูฝึก กูฝึกฟิกอยู่
เพื่อนเดี๋ยวกูวางระเบิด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 
บ่นคุยอะไร
วางระเบิดละ
ไม่ใช่วางกันดิวะไอ้เหี้ย
วางไหนเนี่ย มาเดียว
ไม่ไม่ปาระเบิดทิ้งไปเดี๋ยวกูแพ้นี้ก็ได้
วางจริง
ไม่วางเลยอะ
เฮ้ยกูได้มีตัวหนึ่งเพื่อน เราเพื่อนนะไอ้เฮ้ยเพื่อนมาซื้อในเกมซื้อในเกมมาซื้อในเกมซื้อในเกมมาซื้อในเกม เชื่อกูเชื่อกูยิงระฆังยิงระฆังยิงระฆัง
เหี้ยเอ้ยมึงซื้อในเกมมาเพื่อยิงกันครั้ง
เออเร็วเร็วเร็วเชื่อกูเชื่อกูสักหน่อยสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ก็เด็ดอยู่ ไอ้ลำนั้นไปนู่นเลี้ยวไอ้ลำนั้นไปนู่นเลี้ยว
ไอ้ลำพวกมึงอะลำ
ไอ้เหี้ยใครยิงระฆังโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ยเตะแม่งดิ
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยก็พี่ก็พี่
กูเตะตัวเอง เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ยเหี้ยแม่
แม่ง นี่แม่งวางระเบิดอะ
เฮ้ยเป๊ปเป๊ปดีๆเป๊ปดีๆเป๊ปเป๊ป
เหี้ยแม่
มึงไม่แผ่นอะ
โอเค เอาไอ้เหี้ยปืน
อุ้ย
เฮ้ย
ปืนพกปืนพกปืนพกยิง ฮ่า
เราตะกบตัวนี้ หลบในสโมองไหมอ่ะ
ท้าอย่าง ท้าอย่างนี้เราแพ้พอดี นั่น
ว่าละ
กูไม่ยิงเลยกูไม่ยิงหรอกกูไม่ยิงหรอกกูไม่ยิงหรอก
ชนะ
ว้า
นี่จะสมองเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในสมองมันอยู่ในควันมันอยู่ในควันเหี้ยมันเล่นมันเล่นสายพ่อมันเล่นสายพ่อ
ดูกูดูกูดู
ทำไมมึงโรเบิร์ตใส่ควันยังวะเฮีย
มันเล่นสายพ่อไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่ยิงมึงวะ ทำไมมันเมินมึงหมดเลยวะไอ้หมี
ตุ้ม
ไม่รู้อะ
ทำไมเป้าเพื่อนเราไม่เปลี่ยนวะหรือเพื่อนเราปิดไม่ให้คนอื่นเห็นวะ แต่เป้ามันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนเลย
เป้ามันใช้เป้าจุดอะ
เพื่อนกูจะได้ห้าคิวแล้ว
อ้าวเหรอ
มาตรงนี้แน่นอนเชื่อกู
เออไม่ก๊อปกู ไม่กอเป้ากู
นี่เอง
Hey bro, up above you, above you, in the sky, in the sky, in the sky, above, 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 above you, above you, above you, below, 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 hell, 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 below you, below you, below you, below, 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 below.
เฮ้ย เขียนไปเขียนไป your mom พูดไป your mom your mom
Oh shit, I fuck your mom, I fuck, oh shit, I, I'm fucking your mom right now. Oh, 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 check your pit, no, fuck your pit, pit, bro.
โอ้โห
What the fuck are you doing ah? Oh shit, shit. Ah, nah, bro, not good, not good, not good.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
You should kill yourself now. นี่นะฮะโมเนซี่อุ้ยเฮียอุ้ยโฟกัสดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโห
โอ้ยมีฮอปติดมีฮอปติดโหดโหดโหด
โคตรสวยโคตรสวยไอ้เฮียสีฟ้าอะไรตรงนั้นวะไม่ไม่ไม่ถูกใจเฮียไปฆ่ามันดีกว่า
แค่โดนไฟกูเผาตายโคตรโง่
ไม่ถูก ไม่ถูกใจ
เออยิงไม่โดนเหรอยิงไม่โดนเหรอมึงอ่ะมึงแฟดเฮียอะไรมึงเดี๋ยวปัง
เสียงยิงโดนด้วย เสียงโดนโขบโดนด้วยเออเออตายหมด
ในใจเพื่อนในใจมึงทำอะไรกันอยู่ ไอ้เพื่อน
มดกัดมดกัด เออมึงตอบกูดิทำไมมึงต้องเห็นไตด้วยวะ โฟกัส
ก็เห็นไตอ่ะก็มาเห็นไต
เออก็เห็นไตอ่ะก็เห็นก็เป๊ปเป๊ปคือก็เห็นไตอ่ะคือก็เห็นไตเออเห็นไตใช่ไหมโฟกัสเนาะ
เออก็มาเห็นไตอ่ะ
มึงอย่าเอา มึงอย่าเอาแบบตัวเองในโลกความจริงมาใช้กันในเกม
ก็เห็นไตเรากันเนาะ เนี่ยโฟกัสดูกูดิกูก็เห็นไตใช่ไหมโฟกัส
ไอ้เหี้ยกูเป็นตัวกูเป็นตัวของตัวเองปะวะ
เออเป็นตัวของตัวเอง
ไอ้โฟกัสพูดป่ะเดี๋ยวกูพูดให้
เออบูทบูทบูทกูบูทแล้วกูบูทแล้ว
คือตอนเนี้ยเปิดเปิดเรามียูทีอะไรเราใช้หมดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูพูดให้เดี๋ยวกูพูดให้เดี๋ยวกูพูดให้
เออ
สวยเป๊ปสวย
ทีสองไอ้เหี้ย
เพื่อนสุดแสนน่ารัก เฮ้ยสามตัว เอ้ยเนี่ย
อุ้ยใครยิงกูไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย
ยิงแม่งดิเอ้ย
อืม เออ เออ ไอ้
เออทำไมมันไม่โยนเลยวะ
ไอ้ ไอ้ชนะมันแลกมากับอะไรวะแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างไอ้เหี้ย
ทำไมทำไมมันไม่โยนเลยวะ
ไอ้เหี้ยเราเราจะได้ตาเดียวเราก็ชนะแล้วเหี้ยจะได้ไปไปสักที
ไม่ชอบเลยเดี๋ยวกูกูกูวิ่งไปตายเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวอีกสักพักแม่งโยน